สวัสดีครับ อยู่กับบรรยากาศยามแรงๆกับร้าน เอ ที เครื่องเสียงนะครับมื้อนี้ ก็มีลูกค้ามาสั่งชุดตู้ลำโพงเป็นชุด สี่คูณสี่ นะครับ ก็มีตู้ลำโพง สิบแปด นิ้ว บี วี จาก เอ ที เอ พร้อมดอกลำโพง ไอบ้า สิบแปด นิ้ว เอส แอล ซี บี นะครับ ตัวนี้ผมได้รีวิวไปลองย้อนกลับไปดูคลิปใน Facebook ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูของแต่ละอย่างกัน อ่ะ thank you มีอย่างแน่มือนี่เป็นอย่างนี่
ประกอบครับ ประกอบ rack ประกอบ rack เป็นเครื่องปรุงครับ
ใส่เครื่องปรุง
อ่า อันนี้เป็น
เพชรมา
power amp
เออ
นะครับ อันนี้เป็น ของแบรนด์ เอ็น พี อี นะครับ ตัวนี้ C พันสอง นะครับ ตัวนี้เป็น
ไอ
C ห้าพัน H
อันนี้ใช่ครับอย่างครับ
อันนี้ใช้ขับเสียงกลางนะครับ เป็นตู้ พี เอส สี่ใบเลยนะครับ
ขับมอเตอร์ไซค์ซื้อตำหุ้งเลยบ่
ไม่ได้ครับ
อ่ะนะครับแล้ว
อ่าส่วนตัวนี้ขับเบสนะครับ ขับเบสสี่ใบเลย เป็นของไอบ้านะครับ พันสองร้อยวัตต์เลยตัวนี้ ครับผม
เดี๋ยวมาดูแผนกประกอบตู้ลำโพงกันนะครับ อันนี้เป็นชุดแสนต้นๆนะครับ แสนต้นๆบอกไว้ก่อนว่าแสนต้นๆนะ นี่เป็นตู้ บี วี สิบแปด นิ้วไม้อัดตาภูเขาสีระเบิดนะครับ ไม่ใช่ไม้ระเบิดสีภูเขา <laughs> เอส แอล ซี ซี เอ ช่างจ๊อบ ประกอบยากกว่าตู้นี้
ก็ได้อยู่พี่ได้อยู่
ขอบใจ <laughs> อ่าเดี๋ยวเบิ้งอินเสิร์ตประกอบไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมไปประกอบซ้อยเขาก็ หลังจากที่ได้ประกอบตู้ลำโพงเสียงเบสและเสียงกลางเสร็จเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็จะทำการเอาชุดเครื่องเสียงชุดนี้นะครับ ไปส่งที่อำเภอท่าอุเทนนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็ติดตามชมกัน ตอนนี้ก็มาถึง วัดที่มาส่งเครื่องเสียงชุด สี่คูณสี่ แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูของที่ได้กันนะครับ ในงบแสนนิดๆ ก็มีมิกเซอร์เชฟล่ามินิแปดสิบนะครับหนึ่งตัวนะครับ พร้อมกับชุดสายสัญญาณต่างๆนะครับ มีปลั๊กไฟของ เอ ซี เก้าสิบเก้า Pro นะครับ มีไมค์ลอยของ Pro หนึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็มี อี คิว ของ Soundbase นะครับ คอร์ส Pro Part นะครับ นี่ลูกค้าเลือกเองนะครับ แล้วก็มี Power เป็น เอ็น พี อี สี่พันสองร้อย ขับกลางแหลมนะครับ ส่วน C ห้าพัน ขับเบสข้างละสอง นะครับ อนาคตลูกค้าอาจจะเพิ่ม ตู้ลำโพงนะครับ ก็เลย เอา เอ่อ power ที่แรงๆไว้นะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่ได้นะครับ ก็มี rack rack compact นะครับ อันนี้เป็น สิบสอง ยู นะพร้อมล้อนะครับ แล้วก็มีหม้อดึงไฟของเจริญสุข หกสิบ แอมป์หนึ่งแท่นนะครับ ส่วนตู้นะครับ ส่วนตู้นะครับ ก็เป็น บี วี สิบแปด นิ้วนะครับ ด้านหลังเลย บี วี สิบแปด นิ้วใส่ดอก ไอบ้า เอส แอล สี่ บี นะครับ เสียงกลางใส่เป็น คานิ เอ บี หกร้อย นะครับ แหลมก็คานิเหมือนกันนะครับ พร้อมกับ network นะครับ ตู้เป็นตู้ทรง พี เอส นะครับอันนี้ลูกค้า ต้องการเพิ่มอีกนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกัน
คิดถึงที่รักปากน้ำโพ ที่เคยคงโชว์ที่ข้าตะโกตอนงานสงกรานต์
ก็เป็นการเสร็จสิ้นสำหรับการส่งเซตตู้ลำโพง สี่คูณสี่ ในงบแสนนิดๆนะครับ มีตู้ บี วี สี่ ใบพร้อมดอก ไอบ้า เอส แอล สี่ บี นะครับ เสียงกลางเป็น พี เอส สิบห้า ดอก คานิ เอ บี หกร้อย นะครับ พร้อมแหลมของคานิ นะครับ แล้วก็มี network ด้วยนะครับ ส่วนขุมพลังก็เป็น เอ็น พี อี สี่พันสองร้อย กับ สี่ ห้าพันห้าร้อย นะครับ ส่วนใครสนใจนะครับ ในเซตเครื่องเสียงประมาณนี้ก็สามารถ สอบถามได้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมช่างเบิร์ด เอ ที เครื่องเสียงขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ